Hold on, hold on, yeah, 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 oh, oh, yeah,
อ่า
let's get it shit,
อ่า โว้วใช่
BeatStars.com.
wow.
จำคำที่ผมคิดแล้วเก็บไปคิดในฝันในตอนที่เราอยู่ด้วยกันแล้วก็กินไข่ผำ
คือเธอสิ่งเดียวแหละที่ผมใฝ่ฝันพาเธอเล่นเสียไว้ออมน้ำแข็งใส่หลัง
ชักชักชักแล้วกูชักใส่ขันให้เมียมึงแดกเอาน้ำแม่งไก่ขัน
เอาซะจนแก่แค่เอ๊ะ
เมียมึงแม่หันมาถามว่าใครนะใครทำให้ฉันปวดหลังอยู่ตรงนี้เนี่ย
ฟาดเธอด้วยปืนที่ผมมีในเอวผมเลยบอกจัดไปแบบพี่ชายนายเจล
เปิดไฟเลี้ยวตอนวิ่งหนีไฟเลนเพราะเมียมึงนั้นกูผ่าไฟแดง
ไซเลน ไฟแดง
แล้วก็แตกในแล้วก็แตกใบแตกเองแหละไอ้สัตว์ไม่ต้องแปลก
BeatStars.com.
ผมจะไปหาเธอไม่ว่าเป็นตำแหน่งใดและถ้าเกิดเธอเป็นเหล้าผมจะเมาไม่แบ่งใคร
ใจ
เย็ดไม่แตกน้องบอกพิการโทรหิมน้องแม่งไม่ตอบ
มันจะทำมาเป็นยุ่งกับคนอย่างผมหรอกตอนผมตอบผมไม่บอกพิการนะ
ผมหรอก ไอเชียและกูมากันแบบ3คนและกูอัดเพลงอยู่ใน FL Studio เชียบอกเมียมึงแล้วว่าไอสัตว์เนี่ยไม่ใช่ของเด็กเล่นนี่มันคุยตอร์ปิโด
ดาวโตมันอยู่ดาวพลูโต smoking sound feel like J. Cole
ทุกวันกูก็เข้าแต่ VK กูเข้าไปดูดีเจโชว์นมโตโต
BeatStars.com.
และกูมากัน 3คนแบบไม่มีใครแบกและกระแทกแม่มึงตามจังหวะไฮแฮท
แหม่เติมนัด เด็กปากใต้มาในยุคไฮเทคให้แม่มึงดูแล้วก็เลสเปค
ไฮเทค
กูไม่แดงกูน้ำเงินน่ะกูเลือดใครอ๋อไม่ต้องรู้กูเลือดใครอ่ะแล้วแต่ว่ามึงอะไรจะเชื่อใครอ๋อไม่ต้องสนหรอกว่ากูมาแพร่มไรกูแค่แพร่มออกไม่ บางคนยังถอดใจแต่ว่ากูจะอยู่ตรงนี้กูจะไม่ออกไปอ๋อมึงไม่ต้องบอกว่ากูใคร
ใส่ยูนี่แหละกับคงไม่มีน้ำตาลย้อนกลับไปข้างหลังในวันที่กูต้องมีน้ำตาไม่มีใครมาค้ำจุนไม่มีใครมาลังกูกูเลยคิดว่ามันคงไม่มีใครมารักกู
BeatStars.com.
ไม่มีหีมึงไม่ต้องรังพวกมึงเราหรือพวกมึงบันบัตไอคีบยูคีบซัมวันกูมานี่มาจากวังมัน
จะบอกต้องสงสัยไอ้มาจงนี้ได้จังได้ ถ้าตาต้องกำไร กูจะต้องกำชัยไอ ออกไปจะเก็บนี่ซะพวกมึงเขาจะคิดนะถ้าพวกมึงนั้นจะคิดจะวัด
กูไม่กิฟเอาฟักกูไม่คิดเอาฟักช่างแม่งพ้องตายถ้าไม่คิดจะรักอะ
BeatStars.com.
ดีฟจังวะดีฟจังวะเล่นมุกแม่งดีฟจังวะ
จังว่า
หีไม่แหนบบอกดีฟจังวะหีแม่งเล็กแม่งดีฟจังวะ
ชวนเธอขึ้นรถไฟสายมรณะ ขายจอแล้วนะถ้าไม่มีตังค์
และกูเอ็นทีไม่ใช่ว่าลีวันแล้วไปหาเมียมึงตอนกู FREESTYLE มึงคิดน้อยเชียร์และกูมากับบิ๊กบอสไอ้เหี้ยแล้วกูซิปแต่แคปไอ้สัตว์ไม่ได้ซิปนำทองไอ้น้อง
ว่าไอ้น้องมึงมอเดว่าไอ้น้องเพลงกูไม่ดีไอ้น้องแต่มึงไม่มีไอ้น้อง
BeatStars.com.
พวกพี่ไม่ยีใบทอมาพวกพี่ไม่ยีใบทอมา Do you can see my bong Do you can see my bong yeah yeah yeah.